อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ กระผมนายมุฮัมมะอารีฟีน จะปะกียา กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิ จังหวัดยะลา กระผมดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้กล่าวสุนทรพจน์ในญัตติหัวข้อ รายอกีตอ เศรษฐกิจพอเพียง เพียงพออยู่ เพียงพอรู้ พออุ้มชูตัวเองไหว ดุจดำรัสเอกบดินทร์ ปิ่นชาติไทย ตรัสไว้เป็นแนวทางการสร้างสุข รู้ประมาณ รู้จักออม รู้จักอด ละลดสิ่งฟุ่มเฟือยไม่เกิดผล กินของไทย ใช้ของไทย ไทยทุกคน ความยากจนจะห่างไกลความยัง ขออภัยครับ ความยากจนจะห่างไกลไทยยั่งยืน ทุกคนรู้ไหมครับว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงสร้างผลงานมากมาย เพื่อให้เราได้จดจำท่าน ท่านทรงรักและห่วงใยประชาชนของท่าน เมื่อท่านเห็นว่าประชาชนของท่านนั้นอยู่ในความยากจน ท่านทรงมุ่งมั่นที่จะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ประชาชนของท่านได้ดำเนินชีวิตและนำสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทยทั่วประเทศ ตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ และเมื่อภายหลังได้เน้นย้ำแนวทางการแก้ไขเพื่อให้รอดพ้น และสามารถดำเนินชีวิตอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลง การที่พระองค์ได้ทรงคิดและตระหนักมาช้านั้นว่า หากเราไม่พึ่งพากันไป ยึดติดอยู่แต่กับความ ขออภัยครับ ยึดติดอยู่กับกระแสภายนอกมากจนเกินไป จนทำให้ครอบงำความคิดและลักษณะเดิมๆของประเทศไทย มีแต่ความทะเยอทะยานบนพื้นฐานที่ไม่มั่นคง หรือลักษณะเปรียบเสมือนกับลักษณะของฟองสบู่นั่นเองครับ แนวคิดนี้มุ่งหวังให้ราษฎรชาวไทยทุกคนดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ไม่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและสภาพเศรษฐกิจไทยในปัจจุบัน หากเราปฏิบัติตนตามพระราชบัญญัติของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็จะล้วนแต่มีความประสบความสำเร็จและมีความสุข ไม่มีหนี้สิน อีกทั้งยังมีผลผลิตมากมายหลายชนิด พอเลี้ยงชีพตนเองได้อย่างมีความสุข อาจจะไม่ได้รวยร่ำรวยอย่างเร็ว แต่ในยามที่เราลำบาก เราก็จะมีการฟื้นตัวที่เร็วกว่าคนอื่นนั่นเองครับ หลักพิจารณาเศรษฐกิจพอเพียง คือ ชี้แนะแนวทางการดำรงชีวิตอยู่ และปฏิบัติในทาง ขออภัยครับ และปฏิบัติในทางที่ควรจะเป็นโดยมีพื้นฐานจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทย จากพระราชบัญญัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทยทั่วประเทศ ให้ใช้ชีวิตอย่างพอมี พอกิน พอใช้ ไม่ฟุ่มเฟือย สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ตลอดเวลา และเป็นการมองโลกเชิงมีระบบ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้และปฏิบัติตนในทุกระดับ เศรษฐกิจพอเพียง เสียงจากพ่อ อย่ารีรอให้จำและทำไว้ กินพอดีมีพออยู่รู้ประเด็น หายสำเข็ญเป็นเศรษฐีมีสุขพลัน เกิดพอเพียงเลี้ยงตัวได้หลายอด เพราะต้องจดจ่ายและรับ ขออภัยครับ เพราะต้องจดจ่ายและรับ ดับทรัพย์ดับกระสัน รับเท่าใดไม่จ่ายหมดทนไว้กัน รวยนิรันดร์มันใส่กลางสมดุล กระผมขอกล่าวขอบคุณครับ